โอ้ยน้ำลายหาวพี่น้อง อืม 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 นัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าวันนี้มากินก้อยบักม่วงพี่น้อง เอ้ย สมๆเดี๋ยวเห็นแล้วเปรี้ยวปากพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายแตก จ้าก็ขอฝากพี่น้องสุขุสุขคนด้วยจ้าเด้อฝากติดตามช่องกะเปียพากินเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พากินก้อยบักม่วงแซ่บๆนัวๆจ้าใส่ปลากรอบเอ้ยน้ำลายห่าว หอมปลาแดกห่วยๆอยู่พี่น้องเด้อบอกเด้อหอม จ้ากะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้บ่เว้าหลายยายห้างดอกพี่น้อง จวดโลดบ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยไปแต่แซ่บคัก นี่ คุณนาย โอ้ยน้ำลายห่าวพี่น้อง อืม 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 นัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย ม่วงแก้วขมิ้น ส่วงเลยพี่น้อง กินยาผสม เนี่ยใส่หอม ใส่กุ้งกุ้งกุ้งฝอยจากกุ้งสมกุ้งแดง กับปลากรอบ คำใหญ่ๆพี่น้อง จัดเลยบ่ต้องรอบ่ต้องลีลา ไป อืมแซ่บ อืม โตะก็เป็นคือบ่แข็งแรงนะมันแต่ขวบ อืม สองหน่วย ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ส้ม แต่แสบพี่น้องส่วง อืม ส้มพี่น้อง เฮ้ยส้มครับ น้ำลายห่าว อืม แซ่บ อืม เพื่อค่ะอีนี่พี่น้อง โอ้ยส้มพี่น้อง อืม ส้มทั้งแซ่บ โอ้ยส่วงพี่น้อง อยากกินหนวกส้ม ถึกใจค่ะค่ะมันเนี่ย สมดังใจปรารถนา น้ำปลาร้าเข้มข้น ยำมะม่วง อืม แซ่บพี่น้อง จ้าพี่น้องมือขออนุญาตจบคลิป แล้วจ้าเด้อแซ่บแซ่บจากก้อยบักม่วงยำบักม่วงนี่แหละบ้านเฮาเอิ้นใส่น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง โอ้ส่วงคักค่ะถือใจหลายค่ะเมนูนี้จ้ะ กะขอฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุโซนเด้อจ้าผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วคลิปหน้าบอกมาได้เด้อจ้าเสียเฮ็ดเอียงสู้กินจ้าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อขอขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมจ้าขอบพระคุณจ้าบ๊ายบายเด้อพี่น้อง